อ่อมไก่ของป้าสรก็จะแซ่บนัวพอดีพอดีจ้า สวัสดีค่ะป้าสรพาชิวพาชิมค่ะ วันนี้ป้าสรพามาทำเมนูนะคะ แกงอ่อมไก่ค่ะทุกคน สไตล์ง่ายๆ สไตล์ป้าสรพาชิวพาชิมนะคะ แบบแกงอ่อมไก่แบบบ้านๆเนาะเอาแบบง่ายๆเลยกันเนาะทุกคนเนาะตามวัตถุดิบที่เรามีในตู้เย็นเลยค่ะทุกคน ไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ เลยก็จะมีไก่นะคะประมาณ 4 ขีดนะคะถึง 5 ขีดเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวบวบนะคะป้าสรไม่มีมะเขือใช้บวบก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นข้าวคั่วค่ะพริกแกงค่ะที่ตามเรียบร้อยแล้วก็จะมี หอมแดง มีพริกแดง มีตะไคร้3อย่างค่ะ แล้วเวลาตำป้าสรก็จะใส่ในส่วนของตัวกะปิเข้าไปด้วยให้เพื่อเพิ่มความหอมของเครื่องแกงนะคะ ทุกคน ต่อไปก็จะเป็นผักชีลาของเรานะคะ ทุกคนใส่แล้วหอมแซ่บขนาดแล้วก็จะเป็นนะคะผักอีตู่ทุกคนจะสงสัยว่าอีตู่ป้าสรก็คือแห้งแล้งแท้นะอีตู่นี้จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ทุกคนที่ป้าสรปลูกไว้ในสวนนะคะ อาจจะมีแบบสีสันไม่สวยงาม แต่รับรองว่ารสชาติของผักตัวนี้นะคะ แสบจมูกจี๊ดจ๊าดเลยนะคะ ทุกคนสมุนไพรแบบแน่นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทำกันต่อเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ สไตล์ป้าสรต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะทุกคนแล้วป้าสรก็จะนำตัวเครื่องแกงนะคะ ลงไปในหม้อเลยค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะทุกคน พริกแกงเลยค่ะ เดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดกลิ่นออกมาแล้วค่ะทุกคนหอมเครื่องแกงค่ะแล้วมีกะปิช่วยด้วย รับรองแซ่บเวอร์จ้า สูตรป้าสรต้องมีน้ำปลาแดกนัวนะคะ รับรองว่ากระปุกนี้แซ่บนัวสไตล์อีสานบ้านเฮาต้องมีปลาแดกนัวด้วยค่ะทุกคนตรึ้งเลยค่ะ เจอปลาแดกเข้าไปเตะจมูกปึ้งปึ้งปึ้งเลยค่ะพี่น้องว้ายจะแซ่บ เดือดเต็มที่แล้วน้ำไก่ลงเลยค่ะ จัดไก่ลงไปเลยค่ะทุกคน ปิดฝาแป๊บนะคะ เพิ่มความร้อนอย่างเร่งด่วนจ้า เราจะทำการปรุงรสให้เข้าที่ให้แซ่บก่อนนะคะทุกคน เราถึงจะใส่ในส่วนของผักลงไปแล้วก็ข้าวคั่วจะเป็นขั้นตอนหลังเลย มันจะไม่ใส่น้ำเยอะในหม้อนะคะ เพราะว่าในบวบนี้จะมีความอิ่มตัวของน้ำอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราใส่บวบลงไป น้ำก็จะออกมาจากตัวบวบด้วยค่ะทุกคน คนน้ำปลาจ้า ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือทุกคนเดากะเอาตามความต้องการเจ้าของเลยเด้อ คาดเดาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ตามความคาดเดาพี่น้อง อย่าลืม อย่าหลงเทจนเค็มล่ะ ผงนัวค่ะ แซ่บ เดี๋ยวใส่บวบลงไปแล้วเด้อ รสชาติที่ปรุงไว้เค็มนิดๆค่ะ แต่ว่าเราใส่ในส่วนของตัวบวบลงไปนะคะ ความเค็มก็จะพอดีเองค่ะ เพราะว่าบวบจะดูดกลืนความเค็มของป้าสรไปนะคะทุกคน ก็แซ่บนัวกันไปอีกค่ะ สีสันก็ตาแซ่บหลายพี่น้อง โอ้ย นัวนัวขนาดเลย ใส่ใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมค่ะทุกคน สองใบค่ะ ฉีกแบ่งครึ่งค่ะ ได้เวลาใส่ข้าวคั่วแล้วค่ะทุกคน ใส่ข้าวคั่วประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะป้าสรชอบข้าวคั่วค่ะ กลิ่นหอมดีค่ะ ขั้นตอนนี้ปิดไฟได้เลยค่ะทุกคน ปิดไฟเลยจ้า พอปิดไฟเสร็จปุ๊บ ใส่ผักชีลงไปค่ะ ใส่อีตู่ลงไปนำพี่น้อง อีตู่อาจจะดูแห้งเหี่ยวจักหน่อย แต่รับรองแซ่บหลายจ้า คุเล่ให้เข้ากันค่ะ ทีนี้แกงอ่อมไก่ของป้าสรใส่บวบก็จะพอดีพอดีค่ะทุกคน มีความหอมแล้วผักที่ใส่เข้าไป ก็ยังมีความเขียวนะคะ แล้วก็น่าทานด้วยตอนตักเสิร์ฟค่ะทุกคน